สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการจับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะ ดิฉันอัยมันเอรากุลวัฒน์อาจารย์ปุ้มจากอ่างทองนิวส์ค่ะ รายการนี้นะคะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ เป็นการแนะนำพูดคุยกับหัวหน้าส่วนราชการหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของจังหวัดอ่างทองนะคะ ที่เราจะมาบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นน่าสนใจ หน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานที่กำลังจะมีบทบาทกับประชาชนลงในพื้นที่แล้วท่านจะได้รับประโยชน์อย่างไรนะคะ หลายตอนที่ผ่านมานั้นเราได้รับการตอบรับอย่างดีมาก ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เข้ามาที่สำนักงานสตูดิโอที่อ่างทองนิวส์เองก็ดี หรือจากเว็บไซต์ที่เราออกอากาศไปนะคะ แล้วก็มีการแนะนำค่ะว่าอยากที่จะให้พูดคุยกับหัวหน้าส่วนคนนั้นหน่วยงานนี้นั้น ถือว่าเป็นรายการที่เราได้รับการยอมรับอย่างมากส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อต้องการจะบอกว่าวันนี้มีอะไรที่เป็นประโยชน์ในภาพรวมทั้งภาครัฐและเอกชน ต้องขอขอบคุณทางอ่างทองเคเบิลนะคะ ที่เผยแพร่ภาพให้เราได้ชม และท่านยังสามารถติดตามชมทางเว็บไซต์ได้ทั่วทั้งประเทศค่ะ ในรายการวันนี้ค่ะ เป็นรายการเกี่ยวข้องกับการวางผังเมือง ในเรื่องของการออกแบบเมือง และในเรื่องของความดูแลความแข็งแรงของเมืองนะคะ ซึ่งที่ผ่านไปหลายตอนนั้นก็เป็นหลากหลายรูปรสค่ะ วันนี้ค่ะทางอ่างทองนิวส์นั้นได้นำเสนอเรื่องของทำอย่างไรที่เราจะมารู้ว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานหลักอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ ซึ่งขึ้นตรงต่อกระทรวงมหาดไทย แล้วก็มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของความแข็งแรงการออกแบบนั่นคือหน่วยงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้ค่ะบุคคลที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับงานของเขาทำอะไรบ้างทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แล้วงานของเขาเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ขอต้อนรับและสวัสดีค่ะ ท่านโยธาธิการและวางผังเมืองจังหวัดอ่างทอง คุณภักดีศักดิ์พิสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับอาจารย์ปุ้มสวัสดีครับท่านผู้ชม
ต้องเรียนถามท่านชื่อจริงๆคือโยธาธิการนะคะ ต้องเรียนถามท่านโยธานิดนึงว่าคำว่าโยธากับผังเมืองค่ะ ความหมายต่างกันไหมคะ
ครับ คือความหมาย ต่างกันครับ โยธาเนี่ยจะเป็นงานด้านช่างครับ
ค่ะ
จะดำเนินการเกี่ยวกับการสำรวจออกแบบประมาณราคาค่าก่อสร้าง
อืม อ๋อค่ะ
ของสิ่งก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาคารถนนสะพาน
ค่ะ
เขื่อน ครับ ส่วนงานด้านผังเมืองเนี่ยจะเป็นการวางและจัดทำผังเมือง
อืม
เป็นการกำหนดการใช้ประโยชน์ในที่ดินนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ประเภทต่างๆนะฮะ ซึ่งจะเป็นผังสีตัวนี้ <coughs> สีเช่นสีเหลืองสีเขียว สีแดงอะไรประมาณนี้นะครับนะ
อืม
แล้วก็จะกำหนด ระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการ ของผังที่จัดทำในแต่ละแห่ง
โอ้ย
ครับผม
ยังไงก็ต้องคือที่ถามเพราะว่าความหมายจะแตกต่างกันอยู่แล้วแต่หลายคนนะคะสงสัยว่าทำไมจะต้องมีคำว่าโยธาและผังเมืองนั่นคือการทำงานควบคู่กันไป ก็กลับมาตรงผังเมืองนิดนึงนะคะว่า สำหรับจังหวัดอ่างทองเองนะคะ มีการแบ่งผังเมืองในภาพรวมอย่างไรบ้างคะ
ครับ ทีนี้เกี่ยวกับโยธาและผังเมืองเนี่ยผมขอเท้าไปถึง
ค่ะ
ที่มาของมันก่อน
ค่ะค่ะดีค่ะ
คือกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเกิดขึ้นจากการปฏิรูประบบราชการเมื่อปี 54 นะ
ค่ะ
โดย นำกรมโยธาธิการ รวมกับกรมการผังเมืองนะ
ปีอะไรนะคะ
ปี 54 ครับ
54
2554 ครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ
เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยเลยตั้งเป็นชื่อใหม่เป็นกรมโยธาธิการและผังเมือง
อาค่ะ
ครับมารวมกันนะ
ค่ะ เหตุผลที่รวมกันเพราะว่าคือปฏิรูป
ปฏิรูประบบราชการครับผม
อืมค่ะ
ในสมัยนั้น ก็มีการแยก กรมโยธาเนี่ยออกเป็น5หน่วยงาน เพราะภารกิจของกรมโยธาเดิมเนี่ยมันจะมี5ภารกิจ
ค่ะ
ครับ แยกออกเป็น5หน่วยงานเลย เช่น ภารกิจเกี่ยวกับถนนสะพาน
อืม
จะแยกไปเป็นกรมทางหลวงชนบท
อ๋ออ๋อค่ะ
ภารกิจเกี่ยวกับด้านเจาะบ่อบาดาลก็เป็นกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ค่ะ กรม น้ำบาดาล
เกี่ยวกับด้านประปาก็แยกเป็นกรมทรัพยากรน้ำประปาครับ
ค่ะ น้ำค่ะ
เกี่ยวกับ การตรวจปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สก็เป็นธุรกิจพลังงานนะครับ
อืม
แล้วก็ นำกรมโยธามารวมกับผังเมืองเป็นกรมโยธาธิการและผังเมือง
ท่านผู้ชมคงอยากรู้นะคะว่าแล้วในส่วนของจังหวัดอ่างทองของเราเนี่ยนะคะการวางผังเมืองนั้นเป็นรูปแบบอย่างไรมีลักษณะอย่างไรต้องเรียนถามท่านโยธาต่อละค่ะ
ครับ การวางผังเมืองเหรอฮะ ก็จะมีการกำหนด พื้นที่ที่จะวางผังโดยต้องได้รับความเห็นชอบจากชุมชนก่อนนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนนะ
อ๋อค่ะ
แล้วถึงจะดำเนินการวางเนี่ยมันก็จะมีลำดับขั้นตอนในการวางครับ ซึ่งมีทั้งหมดอย่างผังเมืองรวมจังหวัดอ่างทองเนี่ยจะมีทั้งหมด24ขั้นตอนนะฮะ
ค่ะ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่21นะ ซึ่งอยู่ในคณะกรรมการกฤษฎีกา ของกระทรวงมหาดไทยนะฮะ ก็คือมันพ้นจากการดำเนินการของจังหวัดไปแล้วส่วนนี้ก็
อยู่ในระหว่างการค่ะ และในส่วน
รอที่จะประกาศใช้
ของส่วนจังหวัดที่ท่านบอกเป็นสีสีนั้นเรามาให้ความรู้นิดนึงนะคะว่าสีเขียวหมายถึงอะไรสีแดงหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สีเขียวเนี่ยก็คือ ที่ดินประเภท เกษตรกรรมชนบทและเกษตรกรรม
ค่ะ อืม
สีเหลืองก็จะเป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่น
ค่ะ
หนาแน่นน้อยนะฮะ
ค่ะ
อย่างสีส้มก็จะเป็นที่อยู่อาศัยประเภทหนาแน่น ปานกลาง
อืม
สีแดงหนาแน่นมากนะ
โอ้ค่ะ
สีม่วงก็จะเป็นประเภทอุตสาหกรรม
อ๋อค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี
จริงๆมีมากกว่านี้ครับ
แต่เอาที่จำเป็น
ครับ
ค่ะ
ที่หลักๆ
แล้วในส่วนของอ่างทองเปอร์เซ็นต์ของสีอะไรสีเขียวน่าจะมากที่สุดใช่ไหมคะเกษตรกรรม
ใช่ครับ เพราะอ่างทองเป็นเมืองเกษตรกรรม
ค่ะ
ก็จะเน้น สีเขียว
พอเรารู้ว่าเกษตรกรรมเรามากที่สุดพื้นที่สีเขียวเยอะที่สุดพอเราออกแบบปุ๊บก็ออกแบบในเรื่องของการสอดรับกับพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์หรือไงคะ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้น ความสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงที่ผ่านมาเป็นหลักใช่ไหม เช่น บริเวณพื้นที่ที่เป็นไร่นาสวนอะไรก็จะอยู่ในประเภทสีเขียว
ค่ะ
ในโซนสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ส่วนชุมชนที่ อยู่ในเมืองชุมชนเมืองหรืออะไรก็จะเป็นสีแสดหรือสี
สีส้ม
ครับ
ค่ะ
สีส้มหรือสีแดงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของงานที่ผ่านมาในรอบปี 2557 ค่ะอยากให้หัวหน้าท่านได้พูดว่าผังเมืองกับโยธาเนี่ยทำอะไรไปบ้างในจังหวัดอ่างทอง
คืองานโครงการที่เราดำเนินการเนี่ย <coughs> ก็จะมี โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งป้องกันน้ำท่วมนะครับ โครงการซ่อมแซมและปรับปรุง เขื่อนป้องกันตลิ่งและป้องกันน้ำท่วมครับ โครงการบริหารจัดการน้ำในเขตชุมชนเพื่อป้องกันอุทกภัยครับ โครงการกำจัดผักตบชวา
อืม
และวัชพืชเพื่อการระบายน้ำ ซึ่งเพิ่งจะดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา4คลองด้วยกันนะครับ แล้วก็โครงการวางและจัดทำผังเมือง ในพื้นที่ต่างๆครับ แล้วก็โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ณขณะนี้ครับ
อืม ซึ่ง ที่เราได้ทราบมานะคะ การแบ่งงานออกเป็น4ยุทธศาสตร์ ถูกไหมคะ
ครับ
4ยุทธศาสตร์นั้นคืออะไรบ้างคะท่าน
คือสำนักงานโยธาธิการเดี๋ยวผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองเนี่ย ก็เป็น ส่วนราชการในสังกัดกรมโยธาธิการและผังเมืองนะกระทรวงมหาดไทยครับ ก็มีภารกิจกำหนดไว้ รวมทั้งหมด4ยุทธศาสตร์ด้วยกันนะฮะคือยุทธศาสตร์ด้านการผังเมือง
ค่ะ
การพัฒนาเมืองการอาคาร
อืม
และการบริการด้านช่างทั้ง4ยุทธศาสตร์เนี่ยคือ ภารกิจหลักที่เราจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามแผนงานโครงการต่างๆไม่ว่าจะของทั้งจังหวัดหรือของกรม ครับ
นอกจากกิจกรรมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในส่วนของ การสร้างเขื่อน หรือกิจกรรมในส่วนของการปักตบชวาแล้ว เรียนถามท่านนี้ค่ะ ในมุมมองเวลาที่ท่านลงการวางผังเมืองของอ่างทองแล้ว ท่านได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ
ครับ ผังเมืองของอ่างทองนะฮะ
ค่ะ
ข้อคิดก็คือ ปัญหาคือการวางผังเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองในคนละมุมมองนะ
ค่ะ
ก็จะมองว่าเป็นการลิดรอนสิทธิ <coughs> นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว <coughs> มันก็เกิดจากการร่วมกัน คิดร่วมกันทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ การใช้สอยในภาพรวม ครับ
เช่นอะไรบ้างคะ ตัวอย่างที่ท่านบอกว่าประชาชนจะคิดว่าลิดรอนสิทธิคือการไปตัดที่เขามาทำคลองอย่างนี้เหรอคะ
เช่นโซนบางโซนเนี่ย เช่นโซนอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยนะฮะที่เป็นปัญหาคือเขามีการ
ค่ะ
ใช้ประโยชน์และ ดำเนินกิจการอยู่ก่อนแล้วครับ
อืม
เมื่อเรากำหนดเขต ให้โซนอุตสาหกรรมเนี่ยควรจะอยู่ในพื้นที่สีม่วงใช่ไหมฮะ ก็ทำให้การ ขยายกิจการเนี่ยอยู่ในข้อจำกัด อย่างนี้เป็นต้นนะฮะครับ
อืม
ส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ เพราะมันเป็นไปตาม ข้อเท็จจริงของ พื้นที่แต่ละพื้นที่ที่เราได้จัดวางไว้แล้วก็เป็นไปตามหลักวิชาการครับ
อืม ปัญหาที่ผ่านมา ของจังหวัดอ่างทองนอกจากเป็นเรื่องของ การต้องปรับความเข้าใจกันแล้วยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะเรื่องของสภาวะศักยภาพที่ดินหรือว่าในส่วนของสภาพแวดล้อมมีเป็นปัญหาอุปสรรคในการวางผังเมืองไหมคะ
คือมันอย่างนี้นะ ผังเมื่อกำหนดมาเป็นกฎหมายและบังคับใช้แล้วนะครับ อาจจะมีบางแห่งที่เป็นข้อ ขัดแย้ง
อืม
หรือ ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงก็มีการปรับปรุงได้ในส่วนนี้ ก็สามารถที่จะดำเนินการปรับปรุงได้นะฮะ
อ๋อไม่
เพราะ
ค่ะสับ
อายุผังเมืองเนี่ยจะมีผลบังคับใช้5ปีครับ
อ๋อค่ะ นั่นก็คือส่วนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะก็ในช่วงแรกนี้นะคะเราก็ได้รู้จักหน่วยงานโยธาสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะเป็นภาพรวมของหน่วยงานภารกิจและกิจกรรมที่เพิ่งจบลงไปคือโครงการกำจัดผักตบชวาเมื่อเดือนกันยายนเร็วๆนี้เองนะคะรวมระยะทางกว่า 34 กิโลเมตรเสร็จแล้วนะคะในช่วงหน้านะคะเป็นช่วงที่เรายังคงคุยกันต่อนะคะว่าภารกิจนอกจาก ที่ท่านทำไปแล้วนั้นก็ยังเป็นโครงการที่น่าสนใจคือการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและป้องกันน้ำท่วม และยังมีโครงการในปี 2558 อีกนอกจากนั้นนะคะก็ยังเป็นเรื่องของการวางผังในอนาคตเรามาพบกันในช่วงหน้ากับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
อีโบลาไม่ติดทางการหายใจ กินอาหาร น้ำดื่ม น้ำใช้ แต่ติดจากการสัมผัสทางสารคัดหลั่ง เช่น น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วยอีโบลาที่มีอาการเท่านั้น ที่สำคัญอีโบลายังมาไม่ถึงประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินมาตรการป้องกันอย่างเต็มที่ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
ก็ เราซื้อสินค้าที่นี่มานานแล้วอะเนาะไม่อยากไปซื้อที่อื่นที่นี่เขาบริการดีสินค้าเขาก็ดีอะ ราคาก็ย่อมเยาไม่แพงมากเขาบริการดี ชอบ
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆนะคะกับท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะในช่วงที่แล้วนั้นเราก็เป็นการพูดคุยภาพรวมของสำนักงานว่ากว่าจะมาเป็นงานในวันนี้นะคะเป็นการรวมตัวกันของหน่วยงานโยธาและผังเมืองเมื่อปี 2554 นะคะในนามกระทรวงมหาดไทยนั้นก็ดูแลและท่านก็ยังเล่าให้ฟังว่ามีการแยกหน่วยงานออกไปอย่างชัดเจนเป็น 5 หน่วยงานหลักนะคะ ในช่วงที่ 2 นี้นะคะเราจะมาคุยกันว่าแผนปีงบประมาณ 2558 ในส่วนของโยธาและผังเมืองจังหวัดอ่างทองนั้นท่านทำอะไรเกี่ยวข้องกับประชาชนในเขตไหนบ้าง และสิ่งที่สำคัญคือเราเห็นทุกวันนี้คือในเรื่องของโครงการป้องกันตลิ่งนะคะและน้ำท่วมนั้นท่านทำอะไรตรงไหนบ้าง เรียนถามท่านโยธานะคะ วันนี้เราพูดคุยกับคุณภักดีอยู่ค่ะ เรียนถามท่านโยธานิดนึงค่ะว่าโครงการที่พูดไปเมื่อช่วงที่แล้วคือเรื่องของการจำกัดผักตบชวานั้นเห็นชัดเจนเลยนะคะ เสร็จไปแล้ว 34 กิโลเมตร แต่ขณะนี้กำลังทำอีกโครงการที่สำคัญนั่นคือเรื่องของการก่อสร้างเขื่อนนะคะ คืออะไรคะท่าน
ครับ คือเขื่อนป้องกันตลิ่ง นะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการของกรมโยธาธิการและผังเมืองครับ ในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก่อสร้างไปหลายแห่งหลายจุดนะฮะ ด้วยข้อจำกัดของงบประมาณเนี่ย ผมเรียนว่าก็คงไม่ได้ทั่วถึง จังหวัดอ่างทองเนี่ยมีแม่น้ำหลักอยู่สองสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยาและก็แม่น้ำน้อยครับ ทั้งสองแม่น้ำเนี่ย ก็มีการกระจายงบประมาณไปลง เพื่อก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งในจุดที่มีการพังทลายของตลิ่งและเป็นจุดวิกฤตนะฮะ ก็เริ่มก่อสร้าง ให้เป็นลำดับต้นๆนะครับ สำหรับปี 58 นี้ใช่ไหมฮะเราก็มีแผน ในการก่อสร้างอยู่ทั้งหมด 4 แห่งด้วยกันนะครับ 4 แห่ง
โอ้ค่ะเยอะจังค่ะท่านเล่าเลยค่ะ
4 แห่ง ครับก็ จะมีที่เขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำน้อยหมู่ 2 ตำบลบางละกำอำเภอโพธิ์ทองนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็แห่งที่2ก็คือเขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองสาลายฝั่งตะวันออกหมู่ 4 ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพธิ์ทองนะครับ
โอ้ค่ะ
แห่งที่3จะเป็นเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณพื้นที่ชุมชนแสนสุข ถึงพื้นที่ชุมชนวัดแจ้งนะฮะหมู่
ตรงไหนคะเนี่ย
5 ตำบลบางปะกด
อ๋อบางปะกดค่ะ
อำเภอป่าโมกครับ แล้วแห่งที่4จะเป็นเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำน้อยบริเวณวัดสุวรรณราชหงส์
อ๋อค่ะ
ครับ หมู่ 5 ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองครับ นอกจากเขื่อนแล้วก็ยังมีงาน ก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมเขื่อน ป้องกัน ตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณ หมู่ 6 ตำบลบ้านแห อำเภอเมืองโครงการนี้จะเป็นโครงการเสริม
อืม
ตอกชีทพายเพื่อป้องกันน้ำลอดใต้เขื่อนนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ทั้ง 5 โครงการนี้เริ่มดำเนินการที่ไหนก่อนคะที่โพธิ์ทองก่อนหรือที่ป่าโมกก่อนคะ หรือว่าพร้อมๆกัน
คืออย่างนี้
ค่ะ
ทั้ง5โครงการนี้จะเริ่มในปีงบประมาณ
58ค่ะ
58ครับแต่จะที่ไหนก่อนหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะไล่ๆกันไปฮะ
อืม
ครับ
มูลค่าของงานนี้ทั้งหมดแล้วกี่ล้านคะเนี่ย
เพราะ แต่ละแห่งไม่เท่ากันฮะอยู่ที่ความยาวครับ
อืมค่ะ
ซึ่งจะอยู่ที่ผลการสำรวจออกแบบแล้วก็ หลังจากสำรวจออกแบบแล้วเสร็จก็จะมีการ จัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุนะ
ประกวด ค่ะ ค่ะแสดงว่าตอนนี้คืออยู่ในโครงการอยู่ในระหว่างการสำรวจ
ครับ ครับ อยู่ในระหว่างที่กำลังจะดำเนินการหาผู้รับจ้าง
อ๋อค่ะ
ตามระเบียบสำนักนายก
อืมอย่างงั้นท่านพอบอกได้ไหมคะว่าแต่ละแห่งเนี่ยโครงการแต่ละแห่งเพราะว่าพี่น้องคง ชมอยู่นะคะว่าในเขตพื้นที่ของเขาโดยเฉพาะโพธิ์ทองนี่ต้อง2-3ที่เนี่ย ในส่วนของตัวโครงการแรกเนี่ยความยาวเท่าไรคะ
อ๋อตัวนี้โพทองนี่จะประมาณ400เมตรฮะทางกรมจะเป็น
ค่ะ
เจ้าของโครงการโดยตรงนะ
อืม
กรมเป็นผู้ดำเนินการนะ
ค่ะ
ครับ ส่วนที่คลองสาหร่ายใช่ไหมฮะแห่งที่2ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพธิ์ทองเนี่ยความยาวประมาณ300เมตรครับ
ค่ะ อืม
อันนี้กรมดำเนินการเช่นเดียวกันครับ แห่งที่3นี่เป็นชุมชนแสนสุขถึงวัดแจ้งนะฮะ
ป่าโมกค่ะ
อำเภอป่าโมกนะ ความยาวประมาณ450เมตรครับ กรมดำเนินการเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
สำหรับแห่งที่3แห่งที่
4 ค่ะ
4 แห่งที่4นะ ริมแม่น้ำน้อย
ค่ะ
บริเวณวัดสุวรรณราชหงส์
องครักษ์ค่ะ
องครักษ์โพธิ์ทองความยาวประมาณ150เมตร
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ จังหวัด หมายถึงสำนักงานโยธาและผังเมืองเนี่ย
อ๋อค่ะ
ได้รับมอบอำนาจจากกรมให้ดำเนินการ ครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าท่านที่อยู่ในเขตพื้นที่นะคะในส่วนของโพธิ์ทองป่าโมกองครักษ์นะคะก็เตรียมที่จะมีความสบายใจได้มากขึ้นนะคะเขื่อนที่จะกั้นระยะเวลาในการก่อสร้างตามแผนงานนี้เมื่อไหร่แล้วเสร็จคะ
โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งเนี่ยแทบจะทุกโครงการเลยนะไม่ต่ำกว่า1ปีอยู่แล้วครับ
อืมระยะแค่300-400เมตรเนี่ยนะคะ
ครับ
โอ้ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า1ปี
อยากให้ท่านเล่าว่าทำไมถึงต้องใช้เวลานานขนาดนั้นคะมันต้องปักอะไรบ้างขั้นตอนในการทำอะค่ะ
ครับ อ๋อการก่อสร้าง ในพื้นที่ริมตลิ่งนะซึ่งเป็นริมน้ำเนี่ย <coughs> มันมีอุปสรรคครับ เช่นช่วงฤดูกาลที่จะก่อสร้างเนี่ย
อืม
มันจะมีช่วงฤดูฝนที่ไม่สามารถทำงานได้
อืม
ครับ ช่วงนี้งานก่อสร้างจะต้องหยุดและรอให้ พ้นช่วงฝนไปถึงจะเริ่มก่อสร้าง
ฝน อ๋อ ค่ะ
บางครั้งงบประมาณที่ได้รับเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็กว่าจะได้รับก็เข้าช่วงฤดูฝนเงี้ย ก็อาจจะทำอะไรไม่ได้
อืม
พอหลังจากฝน หมดช่วงไปก็ถึงจะเริ่ม เพราะฉะนั้นการกำหนดเวลาของการก่อสร้างเนี่ยจึงต้องกำหนด รวมระยะเวลาในส่วนนี้เข้าไปด้วย
ทดเข้าไปด้วย
ครับ เพราะฉะนั้น เขื่อนบางตัวเนี่ยจะต้องผ่านถึง2ฤดูช่วงฤดูฝนด้วยซ้ำถ้ามีความยาวมากนะฮะ
ส่งฝน อ๋อ
ส่วนเขื่อนบางตัวที่มีความยาวไม่มากอาจจะช่วงฤดูฝนเดียวก็แล้วเสร็จคือภายในปีหนึ่งนะ แต่อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าปีครับ
ค่ะแล้วเขื่อนที่ท่านกำลังจะสร้างในโครงการทั้ง4-5โครงการนี้เป็นลักษณะแบบไหนคะ
ก็เป็นเขื่อนป้องกันตลิ่งฮะอยู่ตามแนวตลิ่งครับ ก็เป็นการตอกเข็ม นะเข็มเพื่อป้องกันดินพังทลายนะฮะแล้วก็จะมีแผ่นคอนกรีตนะ กันอีกทีแล้วก็มีแผ่นใยสังเคราะห์มี การ เลียงหิน
อืม
ก่อสร้างเพื่อป้องกันการกัดเซาะนะครับ บางจุดอาจจะมีผนังกัน น้ำท่วมสูงขึ้นมาครับ แล้วก็มีบริเวณตามสันเขื่อนก็จะมีทางเท้า หรือ
ใช้ประโยชน์ได้อีก
ทางสำหรับ คมนาคม
อ๋อค่ะ
บางจุดนะฮะก็แล้วแต่แต่ละแห่งจะไม่เหมือนกันอยู่ที่รูปแบบครับ
และในช่วงปี 2557 ที่ผ่านมาหรือในอดีตเนี่ยทางโยธาทำเขื่อนกั้นตรงนี้ไว้ที่ไหนบ้างนะคะ
โอ้มากมายเลย
ค่ะจุดที่เห็นชัดๆเลยค่ะ
จุดเห็นชัดๆก็ในเขต อำเภอเมืองนี้แทบจะทุกตำบลก็มีหมดนะ
อืมนั่นคือเขื่อน
แล้วก็อำเภ อที่อยู่ตามริมน้ำอย่างชัยโยอำเภอเมืองป่าโมก อย่างเงี้ยมีเขื่อนของเรา
แสดงว่าทุกปีก็
แล้วอย่างแม่น้ำน้อย
ค่ะ
อย่างเงี้ย ก็จะมีที่วิเศษโพทอง
อืม
มีฮะ
ต้องเรียนถามสุดท้ายแล้วค่ะว่านอกจากในส่วนที่โครงการป้องกันดินแล้วเนี่ยท่านอยากฝากให้ประชาชนให้ความร่วมมืออย่างไรบ้างในฐานะที่ท่านต้องลงไปคลุกในพื้นที่เกี่ยวกับการก่อสร้างอะไรต่างๆ
ครับอาจารย์ปุ้มครับ นอกจากโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและป้องกันน้ำท่วมเนี่ยทาง สำนักงานโยธาและผังเมืองเนี่ยก็ยังมีโครงการที่เราให้ความ ร่วมมือดำเนินการให้กับทางจังหวัดอีก
อืมค่ะ
เช่นโครงการ บริหารจัดการน้ำในเขต ชุมชนสำคัญเพื่อป้องกันอุทกภัย ครับ
อ๋อค่ะ
ครับในปี 5657 เนี่ยเป็นงบประมาณของปี 5657 นี่นะ ก็จะเป็นการก่อสร้าง ระบบระบายน้ำ <coughs> ป้องกันน้ำท่วมในเขตชุมชน อ่างแก้วโรงพยาบาลอ่างทองนะฮะ
อืม อ๋ออ๋อค่ะ
แล้วก็ชุมชนบ้านหล่อ
อ๋อค่ะค่ะอืม
ครับ โครงการ และในปี 58 เนี่ยก็มีแผนดำเนินการ บริหารจัดการน้ำที่ชุมชนอ่างทองบริเวณศูนย์ราชการครับ
อืม
ครับ
โอ้ได้ประโยชน์มาก
ซึ่ง ทั้ง3แห่งเนี่ย ก็จะดำเนินการเนี่ย ใน ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ ครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้รู้นะคะว่าในปี 58 นั้นกิจกรรมของหน่วยงานท่านค่อนข้างเยอะลงพื้นที่นะคะแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยการก่อสร้างหรือว่าแผนงานจะดำเนินการแล้วเสร็จก็ต้องอาศัยคนในพื้นที่และ ความร่วมมือกันทุกส่วน อยากให้ท่านฝากสุดท้ายค่ะอยากให้ประชาชนในพื้นที่หรือว่าคนของจังหวัดเนี่ย ได้รับรู้เรื่องอะไรอีกนะคะ
ครับ ก็ ผมเรียนอย่างนี้นะฮะว่าสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเนี่ย ก็คือหน่วยงานตัวแทนของกรมโยธาธิการในส่วนภูมิภาค ตัวนี้เราเหมือนหน่วยงานที่เป็น ที่ปรึกษาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ด้านช่างนะครับ เราเนี่ยยินดีให้คำปรึกษา ด้านไม่ว่าจะด้านผังเมืองด้านช่างเนี่ยกับ ประชาชน แล้วก็ส่วนราชการต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆครับเรายินดีนะ แล้วที่ผ่านมาการไปดำเนินการในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือ สนับสนุน จากประชาชนด้วยดีไม่มีปัญหาที่ผ่านมานะฮะ เพราะเราไปทำก็คือสร้างความเจริญแก้ปัญหาให้กับพื้นที่นะ เพราะฉะนั้นประชาชนเขาทราบแล้วเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือฮะ ส่วนนี้ต้องขอขอบคุณ ทุกๆภาคส่วนแล้วก็ประชาชนทั่วๆไปด้วยครับ
ค่ะก็นำ สิ่งที่อำนวยความสะดวกสะพานก็ดีนะคะ
ครับ
อะไรต่างๆที่เข้าไปให้ในชุมชน
ครับ
นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะวันนี้นะคะทางรายการจับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะต้องให้กำลังใจท่านเพราะว่าเราเคยลงไปทำข่าวนะคะเห็นพวกท่านกำลังอยู่ในพื้นที่นั่นก็เป็นภาพของคนทำงานในพื้นที่ซึ่งเพื่อที่ต้องการให้เกิดประโยชน์จริงๆกับชุมชนกับประชาชนคนอ่างทองค่ะวันนี้รายการจับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะขอบพระคุณท่านโยธา
ครับขอบคุณ
ธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองมากนะคะคุณภักดีศักดิ์พิสิทธิ์ค่ะซึ่งต้องบอกว่าสามารถติดต่อท่านได้นะคะตลอดเวลาค่ะชั้น3ศาลากลางจังหวัดหลังใหม่นะคะเบอร์โทรศัพท์ของสำนักงานท่านคือ 620 127 นะคะ มีปัญหาอะไรที่อยากรู้ว่าในชุมชนพื้นที่นั้นจะเป็นอย่างไรเดือดร้อนอย่างไรนั้นเกี่ยวกับเรื่องของอำนวยความสะดวกชีวิตความเป็นอยู่พื้นฐานนั้นก็ติดต่อท่านได้ค่ะ นี่คือรายการจับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะ ดิฉันอยากบอกว่าเขียนเข้ามาเถอะค่ะ แนะนำเข้ามาเถอะค่ะ อยากคุยอยากพูดกับใคร หัวหน้าส่วนหลายท่านนะคะ ท่านผู้ชมเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันหรืองานต่างๆ แต่ทางเราเองก็พยายามที่จะนำเสนอนะคะ สาระที่จะบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นและเป็นประโยชน์ใกล้ตัวท่านกับคนอ่างทองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ ดิฉันอัยมันเอรากุลวัฒน์และท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอ่างทองลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ครับสวัสดี
เดี๋ยว
Envato.